สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมที่อยู่ทั่วทุกมุมโลกนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของอาจารย์ณรีนะคะ ณรีลดาทาโร่ทายชะตาค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์ณรีในการทำคลิปดวงความรักนะคะ วันนี้เป็นความรักของคนสถานะโสดค่ะ คนโสดชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ชาวเมษก็คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 13 เมษายนถึง 14 พฤษภาคมค่ะ ตรงนี้อาจารย์แบ่งตามแบบไทยนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีตามแบบไทย แต่ถ้าใครนะคะ แบ่งราศีตามแบบตะวันตกนะคะ แล้วตรงนะคะกับดวงความรักตรงนี้นะคะ ก็สามารถดูได้นะคะ เพราะว่าเป็นพลังงานโดยรวมการอ่านดวงโดยรวมนะคะ เอาที่ตรงกับคุณที่สุดนะเดี๋ยวเรามาดูพลังงานความรักของชาวลัคนาราศีเมษคนโสดกันบ้างดีกว่านะคะ คนโสดประจำเดือนตุลาคม 2564 นะคะ จะเป็นอย่างไรบ้าง คนโสดนะคะ มี 8 ดาบ มี The Moon แล้วก็มี 8 เหรียญ นะคะ พลังงานของคนโสดนะ ตรงนี้นะคะ คนโสดชาวลัคนาราศีเมษนะคะ เหมือนกับเรื่องราวความรักนะคะ ของชาวเมษเองนะคะ มันอาจจะยังดูแบบว่า มันดูว่างเปล่านะคะ มันอาจจะยังไม่เห็นใครที่จะเหมาะสมคู่ควรกับเรานะคะ หรือคนโสดชาวเมษคุณอาจจะมีปมอะไรในใจนะ ตรงนี้นะคะ มีเดอะมูนขึ้นมา คุณอาจจะเคยผิดหวังช้ำรักกับความรักครั้งเก่ามานะคะ แล้วทำให้คุณอาจจะยังไม่เปิดใจนะ ตรงนี้นะคะ ปิดประตูหัวใจของตัวเองอยู่หรือเปล่านะ 8 ดาบนะคะ ยังไม่เปิดใจให้ใครนะคะ ยังไม่มองความรักนะคะ ในแง่มุมที่มันสวยงามนะ มันอาจจะความเจ็บปวดที่ผ่านมามันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าความรักมีแต่เรื่องความทุกข์นะคะ ไม่มีรักก็ไม่มีทุกข์นะ อารมณ์แบบนี้ก็ได้นะคะ นะ เรามาดูกันก่อนนะคะ หรือว่าบางคนแผลใจยังไม่หายสนิทนะ ตรงนี้นะคะ ยังอยู่ในช่วงเยียวยาจิตใจของตัวเอง ยังไม่พร้อมรับใครใหม่เข้ามาหรือเปล่านะคะ 8 เหรียญเหมือนกับตัวคุณเองนะคะ ช่วงนี้นะคะ มุ่งหน้าในการ เรียนนะคะ ตั้งใจเรียน ตั้งใจทำงานนะคะ หาเงิน สร้างความมั่นคงให้กับชีวิตของตัวเราดีกว่านะ เหมือนกับตัวคุณรู้สึกว่าทำตัวเองให้หล่อโสดสวยๆรวยๆนะคะ เดี๋ยวพอเราประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะ มีเงินเยอะๆ <laughs> นะคะ เป็นเศรษฐีใหม่อารมณ์แบบนี้นะคะ เดี๋ยวความรักดีๆค่อยไปหาทีหลัง <laughs> อาจจะเป็นอารมณ์แบบนี้หรือเปล่านะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องราวกันนะคะ จากไพ่ทาโร่กันดีกว่าค่ะ ขอดูเรื่องราวของคนโสดชาวเมษนะคะ คุณได้ไพ่ของ3ถ้วยค่ะ แล้วก็มี10เหรียญนะคะ 2เหรียญ มีไพ่ของ2ถ้วย เด็กถือเหรียญค่ะ Lovers ว้าว แล้วก็เป็นราชินีดาบค่ะ 10ไม้เท้า แล้วก็ Hierophant แล้วก็5ไม้เท้า เหมือนกับว่าตรงนี้นะคะ คนโสดชาวเมษตัวคุณเองอ่ะ เป็นคนที่ มีเพื่อนนะคะ มีญาติ มีครอบครัวนะคะ อาจเป็นครอบครัวกำเนิดนะคะ หรือครอบครัวของคุณ หรือบางคนอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายลูกติดก็ได้นะคะ มีครอบครัวที่อบอุ่นน่ารักนะ ณ เวลานี้นะคะ 3ถ้วยมาพร้อมกับ10เหรียญนะ แล้วคุณก็ตั้งใจมุ่งมั่นนะคะ ที่จะ สร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ สร้างครอบครัวของคุณให้มีความเป็นปึกแผ่นมั่นคงนะคะ หรืออยู่ดูแลคุณพ่อคุณแม่อยู่กับพี่น้อง อยู่กับญาติๆนะคะ อยู่กับลูกๆอย่างมีความสุขนะ ตรงนี้นะคะ เรื่องความรักนะคะ เหมือนคุณไม่ค่อยมั่นใจในเรื่องของความรักเท่าไหร่นะ อาจจะเป็นจากพลังงานตรงนี้นะคะ ที่อาจจะเคยเจ็บปวดกับความรักมานะคะ หรือบางคนอาจจะเพิ่งหย่าขาดหรืออะไรมาก็ได้นะคะ แต่เหมือนกับว่ามีคนน่ะที่ดูเข้าอกเข้าใจนะคะ เห็นใจคุณคอยช่วยเหลือให้กำลังใจคุณอยู่นะ ตรงนี้นะคะ เขาเป็นเด็กถือเหรียญนะคะ เหมือนเขาอาจจะเสนอตัวเข้ามามอบความรักให้กับคุณ แต่ตัวคุณเองนะคะ ดูสิ ราชาหรือราชินีดาบนะ ตรงนี้นะคะ ตัวคุณอาจจะยังตั้งกำแพงตั้งป้อมไว้นะ เพราะว่า เนี่ย10ไม้เท้า คุณรู้สึกว่าคุณยังมีภาระความรับผิดชอบค่อนข้างเยอะนะคะ อาจจะทั้งในเรื่องหน้าที่การงานเรื่องของครอบครัวนะคะ อาจจะยังไม่อยากมีความรักในช่วงนี้นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคุณก็อาจจะไม่แน่ใจในตัวเขานะคะ หรือว่าตัวเขาที่เข้ามาเนี่ย คุณเป็นราชาหรือราชินีดาบเขาเป็นเด็กถือเหรียญนะ ก็อาจจะมีอายุแตกต่างจากคุณมากๆเลยก็ได้นะคะ อาจจะอายุน้อยกว่ามากๆนะคะ หรือว่าคุณอายุน้อยกว่าเขามากๆไปอาจจะสลับตัวตนกันก็ได้นะคะ มีความแตกต่างกันในเรื่องของอายุหรือเรื่องอะไรที่เข้ามาตรงนี้นะคะ คุณก็เลยรู้สึกว่ามันยังมีกำแพงใจอยู่นะ ยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจ แต่เหมือนกับว่าเขาเป็นคนดีนะ Hierophant นะคะ เป็นคนที่เหมือนกับดูแสดงออกซึ่งความรักกับคุณนะหรือมาขายขนมจีบให้กับคุณ ทำให้คุณรู้สึกว่ามันขัดแย้งใจอยู่นะตรงนี้นะคะ จะเอายังไงกับเขาดี <laughs> นะคะ 5ไม้เท้าตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องราวต่อดีกว่า จะเอายังไงดีนะ ตรงนี้นะคะ คุณไม่มั่นใจนะ 6เหรียญนะคะ แล้วก็ไพ่ของเด็กถือดาบ High Priestess นะคะ 7ถ้วย เด็กถือไม้เท้า แล้วก็เดทนะคะ มีไพ่ของ Temperance The World ค่ะ ว้าว แล้วก็ Justice นะคะ ว้าว 1ถ้วย โอ้ย ชาวเมษ <laughs> เหมือนตอนแรกขึ้นมาดราม่านะตรงนี้นะคะ แต่อันนี้เหมือนจะกลายเป็นโรแมนติกแล้วนะคะ ตรงนี้ไพ่หักมุมมากๆนะคะ เหมือนกับตรงนี้นะคะ 6เหรียญ หลังจากที่คุณมีความขัดแย้งใจนะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจจะมีความแตกต่างกันนะ ตรงนี้นะคะ มีไพ่ของ The World ขึ้นมาด้วย เขาอาจจะเป็นคนที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลต่างชาติต่างภาษานะคะ แตกต่างกันทั้งเรื่องอายุเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมก็ได้นะคะ แต่เขาเป็นคนดีอะไพ่ Hierophant นักบวชที่ขึ้นมาเมื่อกี้นะคะ คุณก็เลยให้โอกาสเขา 6 เหรียญนะ ให้โอกาสเขานะคะ เหมือนตัวคุณเองนะ ถ้าเกิดว่ามันมีเรื่องของอายุเรื่องของอะไรเข้ามานะคะ เหมือนคุณก็แบบเหมือนลดวัยอะ <laughs> นะคะ บางคนกินเด็กหรือเปล่าชาวเมษนะคะ ทำตัวกระชุ่มกระชวยนะคะ อ่อนกว่าวัยนะคะ ทำตัวแฮปปี้กับชีวิตนะ ตรงนี้นะคะ 7ถ้วยแล้วก็ High Priestess คุณกำลังใช้เซนส์ของคุณในการดูนะคะ ว่าเขาจะจริงจังจริงใจกับคุณไหมนะคะ จะไปด้วยกันได้ไหม เหมือนกับว่ามันกำลังจะไปด้วยกันได้ดีนะคะ เด็กถือไม้เท้าเริ่มต้นพัฒนาความสัมพันธ์ที่ไปต่อกันได้ดีนะคะ คุณก็พร้อมนะคะ พร้อมที่จะ ไปต่อเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่คุณเคยจบกับความรักครั้งเก่า แล้วก็อาจจะปิดประตูหัวใจนะ ตอนนี้อาจจะถึงเวลานะคะของการเปลี่ยนแปลง Temperance ที่ขึ้นมานะคะ ถึงเวลาในการเปิดประตูหัวใจออกมาแล้วนะคะ เปิดใจออกมาดูโลกกว้างที่สว่างสดใสนะคะ หรือโลกของเขานะ โลกของเขาที่เป็นโลกที่แตกต่างจากคุณนะคะ บางคนอาจจะมาจาก ต่างประเทศนะคะ หรือบางคนอยู่เหนือบางคนอยู่ใต้นะคะ ต่างวัฒนธรรมต่างอะไรกันมากๆนะคะ เปิดใจศึกษาดูโลกใบใหม่ของคุณกับเขานะคะ หรือบางคน Temperance the World นะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะ บางคนที่อาจจะมีแฟนเป็นอิสลาม อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในการไปนับถือศาสนา ของทางแฟนนะตรงนี้นะคะ หรือไปนับถือเป็นคริสต์นะคะ หรือบางทีเตรียมตัวโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ ที่จะไปอยู่ต่างประเทศต่างถิ่นแดนไกลตรงนี้ก็ได้นะคะ เหมือนกับในท้ายที่สุดอะ justice มันเกิดขึ้นนะคะ ความรักตรงนี้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนนะคะ เหมือนกับในที่สุดนะ ตรงนี้นะคะ เขาก็ทำให้คุณตกหลุมรักเขาเหมือนกับที่เขา lover นะ ตกหลุมรักคุณนะคะ ถึงเวลาของคุณแล้วนะชาวเมษนะคะ บางคนวิ่งหนีความรัก ความรักก็ยิ่งวิ่งตาม <laughs> นะคะ หรือบางทีนะคะ say yes กับเขาแล้วนะคะ เขาอาจจะอยากพาคุณนะ เนี่ยตรงนี้นะคะ เดือนตุลาคมพาคุณไปทำวีซ่าคู่หมั้นนะ ทำวีซ่าแต่งงานหรืออะไรตรงนี้ก็ได้นะคะ เพื่อที่จะไปอยู่ด้วยกันในบ้านเกิดเมืองนอนในต่างประเทศของเขาก็ได้นะคะ ว้าว เรื่องราวความรัก <laughs> ขึ้นมาดราม่าแต่แบบทำไมโรแมนติกอะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะ ฝั่งของเขาสินะคะ ดูฝั่งของเขาสิว่ามีเรื่องราว มีความรู้สึก มีอะไรเพิ่มเติมมาอีกบ้างนะคะ ฝั่งของเขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ Wheel of Fortune ขึ้นมาก็เป็นพรหมลิขิต <laughs> เป็นบุพเพสันนิวาส บุพเพอาละวาดกันเลยทีเดียว ว้าว หนึ่งถ้วย ความรักมาเต็มค่ะ เด็กถือไม้เท้านะคะ อันนี้เป็นไพ่น้องแมวการ์ตูนน่ารักน่ารักนะคะ อัศวิน เป็น9ถ้วย <laughs> นะคะ แมวม่วงน่ารักเชียว <laughs> มีไพ่ ว้าว Hierophant จริงด้วยนะ ตรงนี้นะคะ เขาเป็นคนดีนะคะ ไพ่ขึ้นมา confirm มี Chariot ค่ะ อาจจะเป็นคนมาจากต่างถิ่นแดนไกลต่างชาติต่างภาษาจริงๆนะ ตรงนี้ Emperor ว้าว เอา หล่นไปได้ยังไง 10 ถ้วยนะคะ แล้วก็มี8ถ้วย แล้วก็มีอะไรเอ่ย 4เหรียญ นะคะ ในฝั่งของเขานะ ตอนนี้นะคะ เขารู้สึกว่า ตัวคุณกับตัวเขานะคะ 1ถ้วยมาพร้อมกับ Wheel of Fortune เนาะ พลังงานความรักดีมากเลยนะ ตรงนี้นะคะ เหมือนเขารู้สึกรักคุณตั้งแต่แรกพบนะคะ เขารู้สึกว่าตัวคุณกับตัวเขาอะเป็นคู่กันมานะ ตรงนี้นะคะ การที่มาเจอกันเป็นเรื่องของโชคชะตา เป็น Destiny นะคะ เป็นบุพเพสันนิวาส เป็นพรหมลิขิตที่บันดาลชักพาให้คุณกับเขาได้มาพบกันนะคะ เหมือนเขารู้สึกว่าเขารอคอยคุณมาตลอดนะคะ ตรงนี้เหมือนตัวเขาเองนะ ตรงนี้นะคะ มีไพ่ของ8ถ้วยนะคะ 10ถ้วย 8ถ้วย เขาอาจจะเคยผ่านการแต่งงานมาแล้วก็ได้นะคะ แต่ว่าเลิกลากันมา เพราะเขารู้สึกว่ามันไม่ใช่นะคะ มันไม่ใช่ชีวิตที่เขาต้องการ หรือว่าคนคนนั้นไม่ใช่คนที่เป็นคู่กับเขาอย่างแท้จริงอ่ะ เขารู้สึกเหมือนต้องรอคอยใครสักคนหนึ่งนะ ตรงนี้นะคะ แล้วคนคนนี้ก็เป็นคุณนะคะ คนที่ ชาวเมษนะ ตรงนี้นะคะ คุณเป็น ราศีธาตุไฟเป็นไม้เท้านะคะ เด็กถือไม้เท้าตรงนี้นะคะ คุณเป็นคนที่ขยันตั้งใจมุ่งมั่นในการทำงานมากๆ เป็นคนจริงจังกับชีวิต เป็นคนที่รับผิดชอบดีนะ หรือบางทีอาจจะเป็นคนที่แบบบ้างานนะ ทะเยอทะยานอยากประสบความสำเร็จนะคะ ตรงนี้นะคะ เขารู้สึกว่าเขาเข้ามาตรงนี้นะคะ 9ถ้วย เขามาเป็นตัวเลือกของคุณนะ คุณอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบบางคนอาจจะรักคนยากนะ หรือว่าด้วยเหตุที่คุณอาจจะเจอความผิดหวังในความรักอะนะคะ ก็เลยจำเป็นต้องเลือก ต้องแบบ ค่อยๆใช้เวลาในการที่จะศึกษาดูใจที่จะเอาใครเข้ามาในชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าคุณไม่อยากเจ็บ ไม่อยากผิดหวังอีกแล้วนะ เขาก็เลยพยายามพิสูจน์ตนเองนะคะ ไฮโรแฟนต์นะคะ ว่าเขาเป็นคนดี เห็นไหมคะ ชาริออต เขาเป็นคนดีถึงแม้ว่าจะมีความแตกต่างจากคุณนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องอายุ เรื่องของ เชื้อชาติศาสนาอะไรก็ตามนะคะแต่ความแตกต่างตรงนี้มันจะไม่มีผลต่อความรักระหว่างคุณกับเขานะคะ เขาจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อคุณนะคะ เขาอาจจะเสียสละอะไรหลายๆอย่างนะคะ เพื่อที่จะได้มาเป็นคนรักกับคุณในตรงนี้นะคะ เขาพร้อมที่จะมาดูแลปกป้องคุณนะคะ ความเป็น Emperor ตรงนี้ 10ถ้วยอยากแต่งงานกับคุณนะคะ ไม่อยากให้คุณจากเขาไปไหนนะ ตรงนี้นะคะ 8ถ้วยนะคะ เขาอยากให้คุณเนี่ยรับรักของเขานะคะ 4เหรียญ อยากให้คุณรับรักของเขาไว้เต็ม4ห้องหัวใจของคุณนะคะ อารมณ์แบบนี้นะคะ เรามาดูต่อนะคะ Strength นะคะ คุณก็ดูใจแข็งกับเขามากๆเลยนะคะ ในช่วงแรกๆนะ เหมือนเขารู้สึกว่าคุณมีกำแพงในใจเยอะมากๆนะ แต่เขาก็ไม่ถอยนะตรงนี้นะคะ ราชาเหรียญเขาก็พร้อมที่จะทำทุกอย่าง หรือเขาออกจะแนวสายเปย์ให้คุณด้วยก็ได้ <laughs> นะคะ มี9เหรียญนะคะ เขารู้ว่าคุณเป็นคนที่มีค่าสำหรับเขานะคะ ตอนนี้คุณอาจจะแบบอารมณ์แบบโสดสวยรวยมาก โสดหล่อแล้วก็รวยมากก็ได้นะคะ Devil นะคะ เขาหลงไหลในตัวคุณมากๆเลยนะคะ เขารู้สึกว่ามันเป็นความรักที่เขา อาจจะรู้สึกแบบ ไม่สามารถที่จะตัดใจจากคุณได้นะ 5ถ้วยนะคะ ถ้าคุณทำเฉยชา ทำเย็นชากับเขานะคะ หรือว่าทำเหมือนกับเขาเป็นแค่คนรู้จัก เขาคงจะแบบผิดหวังแล้วก็เสียใจมากๆนะ อารมณ์แบบนี้ 8ดาบนะคะ เหมือนช่วงแรกๆที่คุณอาจจะปิดใจนะ สเตนที่คุณอาจจะทำใจแข็งกับเขานะคะ ทำแบบไม่ให้เขาเป็นคนพิเศษหรือไม่ให้เลื่อนสถานะอะไรแบบนี้นะคะ เขาก็รู้สึกแบบถอดใจไม่รู้จะทำยังไงนะคะ เหมือนเขาพยายามเอาใจคุณนะสี่ถ้วยนะคะ แต่ว่าคุณอาจจะแบบ เหมือน ตอนแรกอาจจะไม่พึงพอใจอะไรหลายอย่างที่เขาพยายามทำเพื่อคุณนะคะ อัศวินไม้เท้า แล้วก็ The Star แล้วก็สองไม้เท้านะคะ แต่เขาก็ไม่ถอดใจนะตรงนี้นะคะ ไม่ว่าเขาจะ รู้สึกว่ามันเหนื่อยนะคะ มัน อ่อนล้าเต็มทีกับความรักครั้งนี้นะคะ แต่เขาก็ไม่ถอดใจ เขาเห็นคุณนะคะ The Star เขาเห็นคุณเป็นคนที่โดดเด่นนะคะ เป็นคนที่เหมือนกับว่าอาจจะเป็นคู่แท้ของเขา เป็นคู่กันมานะคะ คู่ที่อธิษฐานขอกันมาในชาติก่อนก็ได้นะ เขารู้สึกอย่างนั้นนะคะ แล้วเขาก็กำลังทำให้คุณเนี่ยได้เห็นนะคะ เห็นถึงความเป็นคู่กัน เห็นถึงอะไรที่เข้ากันได้หลายๆอย่างระหว่างตัวคุณกับตัวเขานะคะ เห็นถึงความเป็นไปได้สองไม้เท้า ที่จะได้ พัฒนาความสัมพันธ์ให้มั่นคงนะ หรือได้มั่นหมาย ได้ลงเอยกันในอนาคตนะคะ เหมือนเขาจริงจังจริงใจกับคุณมากๆนะคะ ทุ่มเทกับความรักครั้งนี้มากๆนะคะ คนโสดชาวเมษ ใจแข็งจังเลยเนาะ <laughs> เดี๋ยวดูซิว่าจะยังไง The Sun นะคะ ในท้ายที่สุดนะ ตรงนี้นะคะ หลังจากที่เขาพยายามอยู่นานนะคะ คุณก็เห็นในคุณค่า เห็นในความดีของเขานะคะ พลังของ The Sun ที่ขึ้นมานะคะ เหมือนคุณก็รู้สึกนะคะ ว่าเขาเป็นคู่กันของคุณ เขาเป็นคู่บุญบารมีนะคะ ที่เข้ามานะ ตรงนี้นะคะ เหมือนกับที่เขาอยากให้คุณรู้สึกกับเขาอะนะคะ ในที่สุดคุณก็ให้ความชัดเจนกับเขานะคะ พร้อมที่จะมั่นหมายลงเอยกับเขานะคะ เขาก็เลยแบบว่าแฮปปี้กับความรักครั้งนี้มากๆนะคะ ที่ในที่สุดเนี่ย ความรักที่เขาใฝ่ฝันมาตลอดนะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นจริงแล้ว ขอดูในฝั่งของคุณสิว่าจะยังไง เอ๊ะ ไม่ใช่สิ ชุดนี้ใช้ไปแล้ว <laughs> นะคะ ชุดนี้ อีกชุดหนึ่งเลยนะคะ ชุดนี้น้องอลิสในแดนมหัศจรรย์นะคะ สองถ้วย มีไพ่ของสี่เหรียญค่ะ แล้วก็เป็น9ไม้เท้า เป็นอะไรเอ่ย 5ดาบนะคะ เป็น7ไม้เท้าค่ะ มีไพ่ของราชาดาบนะคะ แล้วก็เป็น ราชินีเหรียญ 5ไม้เท้า เป็นชาริออตค่ะ แล้วก็เป็น10เหรียญโอเคนะคะ ตรงนี้เหมือนกับตัวคุณน่ะนะคะ ตัวคุณตอนแรกๆนะคะ 9ไม้เท้า คุณมีกำแพงกับเขาเยอะมากๆเลยนะ ตรงนี้นะคะ 5ดาบ คุณไม่แน่ใจนะคะว่าที่เขาจู่โจมเข้ามาในใจของคุณน่ะนะคะ เขาจริงใจกับคุณแค่ไหนนะคะ แต่ตัวเขาเองเห็นไหมคะ 7ไม้เท้าเนี่ย เขาพยายามนะคะ ที่จะไม่ให้คุณมองเขาในแง่ที่ไม่ดีนะ พยายามพิสูจน์ตนเอง 7ไม้เท้า พยายามอย่างหนักเลยนะคะ ที่ให้ความเย็นชาของคุณนะคะ กำแพงในใจของคุณ 9ไม้เท้าตรงนี้นะคะ มันได้ลดลงนะ อะไรที่คุณเคยสงสัยไม่แน่ใจในตัวเขานะ ที่คุณเคยขัดแย้งใจเนี่ย เหมือนเขาพยายามพิสูจน์ตนเองนะ เขาพยายามพิสูจน์ตนเอง ชาริออตคนนี้นะคะ เขาพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้คุณเนี่ย เหมือนกับเข้าใจความรู้สึกของเขา เข้าใจความรัก เห็นคุณค่าในความรักที่เขามีต่อคุณนะคะ จนสุดท้ายนะคะ 2ถ้วย4เหรียญนะคะ ความพยายาม ความสม่ำเสมอของเขาเนี่ย มันทำให้ตัวคุณเนี่ย เปิดใจให้เขานะ <chuckles> 4เหรียญนะคะ มีเขาเต็มหัวใจ แล้วก็เข้าใจนะคะ 2ถ้วยเข้าใจถึงคุณค่า เข้าใจถึงความรักที่เขามีให้กับคุณนะ เข้าใจถึงความจริงจังจริงใจของเขานะคะ เขาอาจจะพยายามช่วยเหลือคุณนะ ในหลายๆอย่าง ในหลายๆทางก็ได้นะคะ บางทีอาจจะอยากช่วยเหลือเรื่องเงิน หรือเข้ามาเป็นหุ้นส่วนธุรกิจ หรือทำอะไรบางอย่างร่วมกันกับคุณก็ได้นะ จนในที่สุดคุณก็รู้สึกว่าคนคนนี้แหละนะคะ ที่จะมาเป็นความรักครั้งใหม่ของคุณ 10 เหรียญนะคะ คนที่จะได้มามั่นหมายแต่งงานนะคะ มาเป็นครอบครัวเดียวกันนะ เป็นครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นนะคะ มีน้องหมาน้องแมวอยู่เต็มบ้านด้วยก็ได้ <laughs> นะคะ เป็นครอบครัวใหญ่ก็ได้นะสำหรับบางคนนะตรงนี้ โอเคเลยนะ เรื่องราวความรักตรงนี้ งั้นเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่ Oracle นะคะ อยากจะบอกอย่างไรนะคะ ถึงความรักของชาวเมษนะคะ โอ้ยแต่ละ มันลื่นนะคะ ตรงนี้สับยากนิดนึง อาจารย์ขออนุญาตตัดเลยนะคะ เป็นไพ่ใบนี้นะคะ มีรูปนกพิราบสีขาวนะคะ รูปผู้หญิง เดี๋ยวเรามาดูซิว่า ไพ่บอกว่าอะไรบ้างนะคะ You may not always understand why certain things happen. However, there is always a higher purpose to the events in your life เหมือนกับตรงนี้นะคะ เหมือนตอนแรกๆเนี่ยไพ่บอกว่าตอนแรกคุณอาจจะไม่ค่อยเข้าใจหรอกนะคะว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับคุณเนี่ยมันมีความแน่นอนไหมนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณนะคะ ในแง่ที่เขามีเจตนาที่ดีกับคุณเนี่ยนะคะ มันก็ทำให้ มันเป็นอะไรที่ช่วยส่งเสริมนะคะ เป็นเหตุการณ์ที่ดีๆที่เกิดขึ้นมาในชีวิตของคุณนะคะ A blessing will soon be revealed เหมือนในที่สุดนะคะ สิ่งที่เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคะ ก็จะปรากฏขึ้นกับคุณนะคะ เพราะว่าเหมือนเขาเข้ามาแล้วจริงจังจริงใจกับคุณมากๆนะคะ แล้วทำให้คุณเห็นนะคะ ถึงความรักนะคะที่มันดูไม่มีเงื่อนไขนะ เป็นความรักที่แสนดีที่เขาตั้งใจทำเพื่อคุณมากมายนะคะ ในที่สุดคุณก็เลยเปิดใจยอมรับความรักครั้งนี้นะคะ Imagine all unwanted thoughts นะคะ dissolving into light creating อะไรเอ่ยเนี่ย creating moon หรือเปล่าคะ น่าจะ moon หรือเปล่า creating room หรือเปล่า อาจารย์ต้องไปเอาแว่นซะแล้ว <laughs> เอาใหม่นะคะ Imagine all unwanted thoughts นะคะ dissolving into light creating room for new opportunities and possibility for your life ว้าว อันนี้ตรงมากเลยนะตรงนี้นะคะ เหมือนในที่สุดนะคะ ความคิดความอ่านอะไรบางอย่างนะคะ ที่คุณอาจจะรู้สึกว่าไม่ดีนะคะ ที่คุณข้องใจสงสัยในตัวเขานะคะ หรือว่า มันแปดดาบอะนะคะ มันไม่รู้จริงใจขนาดไหน มันอะไรยังไงอะนะคะ ในที่สุดแปดดาบก็เจอ light เจอแสงสว่างนะตรงนี้นะคะ แสงสว่างของ The Sun นะ ที่คุณจับได้เมื่อกี้นะคะ ตรงนี้ มันก็เลยทำให้ คุณรับรู้ได้นะคะ new opportunities นะคะ โอกาสใหม่นะคะ possibility นะคะ ความเป็นไปได้นะคะ ที่คุณกับเขาเนี่ยจะเข้ามาเป็นความรักครั้งใหม่ มาอยู่ดูแลกันและกันนะคะ มาร่วมกันนะคะ เป็นคู่ชีวิตของกันและกันนะ ว้าว เห็นไหม ความหมายตรงมากเลย <laughs> power นะคะ you instinctively know what is right for you and you have the power to say no or to walk away at any time ว้าวนะคะ เหมือนความรักของเขาเนี่ยเป็นความรักที่ปราศจากเงื่อนไขนะตรงนี้นะคะ คุณอาจจะใช้เซนส์ใช้สัญชาตญาณของคุณนะคะว่าอะไรที่ดีหรือไม่ดีสำหรับคุณนะ แต่หลังจากที่คุณมั่นใจแล้วว่าเขาเป็นคนที่แสนดีสำหรับคุณนะคะ คุณก็ รู้สึกว่าคนนี้แหละคือคนที่ใช่นะ เขาอาจจะไม่เรียกร้องอะไรจากคุณนะ เห็นไหมคะ คุณสามารถที่จะ say no or to talk away to walk away นะคะ ก็คืออาจจะไปเสร็จเขานะคะ หรือเดินออกจากชีวิตของเขาได้ทุกเวลาเลยก็ได้นะ ตรงนี้นะคะ เหมือนความรักของเขามันดูปราศจากเงื่อนไขจริงๆเลยนะ ตรงนี้นะคะ ชาวเมษคนโสด ถ้าคุณเคยเจ็บปวดกับความรักมามากนะคะ ความรักครั้งนี้ก็เหมือนเป็นแสงสว่างที่เข้ามาในชีวิตของคุณแล้วนะคะ คนที่จะเข้ามาเป็นแสงสว่างในชีวิตของคุณนะคะ มีไพ่ของ Pisces นะคะ ชาวลัคนาราศีมีนค่ะ ชาวมีนเป็นธาตุน้ำนะคะ เดี๋ยวดูซิว่าเกิดวันไหนลัคนาราศีอะไร Libra นะคะ ชาวลัค ไม่ใช่ ลูน่านะคะ คนที่เกิดวันจันทร์ Virgo นะคะ ชาวลัคนาราศีกันย์นะ วันนี้เอาชุดใหม่มาให้ดูนะคะ ไพ่ชุดนี้สวยดี แล้วก็เป็นไพ่ของ Taurus นะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภธาตุดินค่ะ Virgo กันก็ธาตุดินนะคะ Saturn นะคะ คนที่เกิดวันเสาร์ค่ะ จูปิเตอร์ คนที่เกิดวันพฤหัสบดีค่ะ Aries ว้าว เมษกับเมษกับเมษนะคะ <laughs> มี Ascent ด้วย แล้วก็เป็น Aquarius นะคะ ชาวลัคนาราศีกุมค่ะ ขออีกนิดนึงนะคะ Sagittarius นะคะ เมษธาตุไฟ ธนูก็ธาตุไฟนะคะ Sagittarius ธนูค่ะ Cancer นะคะ ชาวลัคนาราศีกรกฎค่ะ ธาตุน้ำนะคะ ถ้าไม่มีไม่ต้องตกใจนะ ตรงนี้นะคะ เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ อาจารย์สุ่มขึ้นมาเท่านั้น เป็นได้ทุกวันเกิดทุกลัคนาแล้วก็ทุกราศีนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะ เรื่องราวตรงนี้ไพ่อาจจะสลับตัวตนกันก็ได้นะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ไม่สามารถทำให้ตรงกับชาวเมษทั้งหมด 100% ได้นะ ดูอย่างมีวิจารณญาณนะคะ I am here helping you <laughs> ว้าว เขาเข้ามาเพื่อคอยช่วยเหลือเกื้อกูลคุณจริงๆนะคะ ชาวเมษนะ Also you may not understand it now everything happens for a reason นะคะ เหมือนอย่างที่ตัวเขามีเซนส์นะคะ ตั้งแต่แรกพบเขาก็สบตาเขาก็หลงรักคุณเข้าไปแล้ว เพราะเขารู้สึกว่าคุณคือคู่ของเขานะ จิตวิญญาณแห่งรักแท้ในตัวเขาเนี่ยได้สัมผัสกับจิตวิญญาณแห่งรักแท้ในตัวคุณแล้วนะคะ เพียงแต่ณเวลานั้นคุณอาจจะยังปิดประตูหัวใจมากเกินไปนะคะ นะก็เลยไม่รับรู้ความรักที่มีอย่างท่วมท้นของเขาอะนะ I wish I had to tell you more often how much I love you ว้าวนะคะ เขาคิดถึงคุณมากๆ เขามี passion ในตัวคุณมากๆนะ ตรงนี้นะคะ ทั้งรักทั้งหลงเลยนะ อารมณ์แบบนี้ ขออีกหนึ่งใบนะคะ I will always point you in the right direction นะคะ เขานะคะจะคอยให้ความช่วยเหลือแนะนำคุณนะคะ ให้ไปในทางที่ถูกทางที่ควรเสมอนะ เป็นคนที่จะมาเป็นคู่บุญบารมีของคุณนะคะ คนที่จะมาเป็น คู่นะคะ ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันตลอดไปนะสำหรับชาวเมษนะคะ ใครที่เจ็บมามากขอให้เจอความรักดีๆแบบนี้เร็วๆนะคะ อาจารย์ณรีก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ใครที่อยากเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ณรีนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ด้วยแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ